สองขั้นตอนคือเมื่อกี้ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือดาวน์โหลด ISO file
ISO ไฟล์
เขียนลงดิส USB drive เพื่อติดตั้งลง คอมพิวเตอร์
เตอร์
อันที่สองคือ วิธีการติดตั้ง
ระบบปฏิบัติการ
แต่ว่าโอเคอันนั้นมันเราอัดใน เขาเรียก simulator ของ Windows แต่จริงๆอ่ะเวลาเราจะติดตั้ง ตัว Linux จริงๆอ่ะมันก็มีปัญหามันอยู่ นะ ก็คือ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันต้องมีการ set up BIOS ก่อนให้บูตจากแฟลชไดรฟ์
ครับผม
ถูกไหมนะคอมพิวเตอร์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันอีก แต่ละยี่ห้อเหมือนกันอีกแล้วเราต้องไป
ครับ
set BIOS ให้เป็นก่อน
ปุ่มที่จะเข้า BIOS ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะอันนี้แล้วแต่คอมแต่ละตัวไม่เหมือนกันต้องไปคุยกับหาอ่านในเน็ตหรือผู้ขายหรืออะไรก็แต่เป็นความรู้ ไอทีเพราะคนที่เล่นCNC Control หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ไง
ครับผม
ถือว่าต้องมีความรู้เรื่อง IT คือ Information Technology เป็นพื้นฐาน
ครับ
ไม่รู้ก็ต้องหาหนังสืออ่านเดี๋ยวเรื่อง Network อีกอะไรถูกไหมท่าน
ครับผม
โอเคอ่ะ โอเคนี่เรามาถึงโอเคนะเราจะบูตละบูตใหม่ละ ของ Lenovo กด F1 ถูกไหม
กด F1 เพื่อจะเข้าหน้า BIOS ใช่ไหมครับ
ใช่เข้าหน้า BIOS โอเค พอเข้ามาเสร็จปั๊บใช่ไหม เนี่ย มันต้องไปดูเมนูเพื่อให้สตาร์ทจาก อะไรจาก ตัวแฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์
เพราะว่าปกติมันจะสตาร์ทจากฮาร์ดดิสก์ถูกไหม
ครับผม
ใน boot mode auto นะ ส่วนใหญ่ Windows รุ่นใหม่มันจะเป็น UEFI นะเราต้องไปมาแก้เป็น Legacy
Legacy ก็คือจากแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อันนี้แล้วแต่นะบอกแล้ว BIOS แต่ละยี่ห้อเหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ
เราบอกตรงนี้ตอบไม่ได้มันต้องลองนะ
ต้องลอง ครับผม
โอเคปั๊บ โอเคบูตปั๊บ save อ่ะทีนี้เวลาบูตเนี่ยมันจะเข้าหน้าติดตั้งละ ก็เหมือนกับคลิปที่สองถูกไหม
ครับผม
โอเคเพียงแต่ว่านี่เรามาเอาของจริงปฏิบัติการจริง โอเค โอเคอันนี้ก็เหมือนกับคลิปที่สองนะ
กราฟิกโหมดใช่ไหมครับ
ก็คง เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ปัญหามันไงคือต้องทำรู้เรื่อง Linux ก่อนที่จะใช้ LinuxCNC โอเค แล้วก็ความรู้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น โอเคนะlocation ก็คือเมื่อกี้เราบอกไทยถูกไหมเอาไทย ไหนว่าไทย เอเชีย
เราต้องเอเชีย
Other ก่อน Continue ใช่ไหมเอเชีย Continue แล้วก็ไทย นะแต่ locale ควรจะเป็นภาษาอังกฤษนะ
Locale คีย์บอร์ด
locale locale นี่คือเป็นผู้ตัวอักษรพวกฟอนต์ต่างๆเนี่ย ส่วน keyboard map ก็ตามประเทศที่เราจะใช้เพราะว่าต้องไทยอังกฤษโอเคปั๊บนะ นี่เปลี่ยนไทยอังกฤษก็ Alternate Shift เหมือนกับ Windows
ครับผม
อันนี้คือระบบปฏิบัติการแล้ว โอเค ต่อมามันจะถามหา internet card หรือ Wi-Fi หรือ Config เพราะมันต้องใช้ อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
ในการอัปเดตอัปเกรด
ครับผมจำเป็นมากเลยใช่ไหมครับ
จำเป็นมาก เพราะว่าปัญหามันคือ ตอนนี้เราใช้ Linux ที่ชื่อ Linux Debian
Debian
Debian รู้สึกจะเป็น Debian 10 แล้วมั้งจะไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ไอ้ LinuxCNC 2.8 เขาทำแผ่น ISO เป็นอาจจะเป็น Debian 10 ไอ้ Debian 10 ก็ได้ เหมือนกับ Windows แหละ Windows 10 Windows อะไรก็แล้วแต่ มันก็มีชื่อ
ครับผม ครับผม
ก็ส่วนใหญ่ driver เนี่ยค่อนข้างจะครบอะแต่ว่าแล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าคอมแต่ละรุ่นโอเค มันถามว่าจะโหลด firmware media ไหมหรือเอาของมันก็ตอบ yes เพราะเห็นไหมหนังสือภาษาอังกฤษต้องอ่าน
ตอบ yes หรือ no นะครับ
ตอบ no คือจะไม่ จะให้โหลดของมัน
ไม่เอา
บางทีการขึ้นในข้อมูลข้อความที่ขึ้นมาอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะในแบบที่เห็นเนี่ย
แล้วแต่เครื่องไม่เหมือนกัน
คอมแต่ละเครื่องก็ พี่เอา USB ตัวนี้ไปเสียบกับตัวอื่นนะมันก็ขึ้นไม่เหมือนกันนะ
อืม
ไปเสียบกับหมูก็ขึ้นอีกแบบนึงนะ
ครับ แต่ว่าเราต้องอ่านให้ละเอียดเลย
ถูกต้องต้องอ่านละเอียดโอเคเพราะถึงบอกไงว่ามันต้องมีขั้นบันไดในการเรียนรู้ไงขั้น1 2 3 4อ่ะโอเค ตอนนี้เราจะใช้ Wi-Fi นะอันล่างละ อันบนคือในคอมส่วนใหญ่จะมี สายแลนอยู่
ครับ
เห็นไหมแล้วก็มี Wi-Fi อยู่
ครับผม
ทีนี้ driver Wi-Fi อาจจะไม่เจอในบางเครื่อง โอเคแต่ของเราโชคดีนี่เจอ
ก็เลยใช้ Wi-Fi เลย
โอเคปั๊บ มันก็เริ่มติดตั้ง network แล้ว ถูกไหมของเราก็เลือกมาตัวที่เราใช้งานอยู่อ้าวโอเคตัวนี้ปั๊บนะ แล้วมันจะถาม password ถูกไหม password Wi-Fi
ครับ อันนี้ password Wi-Fi ใช่ไหมครับ
ใช่ โอเค password Wi-Fi ถ้าถูกนะมันก็ไปของมันไปไกลๆตามเรื่องราวติดตั้งไงไหมทุกอย่าง auto หมดแหละ โอเค host name เนี่ยเห็นไหม network จริงๆ host มันไม่จำเป็นหรอก แต่ว่าจริงๆอ่ะในระบบของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมันต้องมี host อะไรก็แล้วแต่ 192.168 domain name อะไรก็แล้วแต่นี่เราไม่สนใจนะ เราไม่ใช้ เข้าผ่านเลย โอเค มีอะไรจำเป็นมาก เอาเครื่องนี้เอาชื่อ
Full name อ๋อตั้งชื่อ
user ของ Debian แล้ว ของเครื่องนี้ก็เอาชื่อสัก เอาชื่ออย่างเครื่อง CNC แล้วกัน เอา Debian CNC แล้วกันนะ เพราะเราเอาไว้ใช้งาน BIAN นะ
ต้องจำให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้อะไรนะ Lenovo เลยวะแล้วก็ underscore มันยอมไหม ดูนะ อาจจะไม่ยอม full name CNC แล้วกันนะ
Lenovo CNC
จำให้แม่นนะ เขาก็ <laughs> ออกพอเหมือนกัน ถ้ามีปัญหาก็ไม่ผ่าน username นะ ก็คือLinuxCNC แล้วนี่ CNC 1นะ โอเค
ครับผม
LinuxCNC 1
Account
โอเคปั๊บ password ก็1 2 3 4 แล้วกัน 1จมเลยไหม2 3 4 continue โอเค มันก็เหมือนการติดตั้ง Windows ธรรมดาถูกไหม
ครับ
เรียกว่าเป็นระบบปฏิบัติการ Linux
ครับหน้าตา
ซึ่งอันเนี้ย ISO ตัวเนี้ยมันมีโปรแกรม LinuxCNC หรือโปรแกรมอื่นพร้อมอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อ๋อเขาแพ็คมาให้เรียบร้อย
เขาแพ็คไว้หมดแล้วโอเคนะ
ครับผม
โอเค อันนี้เอาทั้งหมดเลยปั๊บ เฮ้ย นั่นเนี่ย entire disk นะถูกไหมคือ ของเราคือตัวนี้ ตัวบนเนี่ย500 จิกถูกไหมล่ะ คือฮาร์ดดิสก์นี่คือฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในลูกเนี้ยในคอมตัวล่างมันแฟลชไดรฟ์
อ๋อในคอมพิวเตอร์ อ๋อครับ
ถูกไหม โอเค new user เนี่ย recommend all new user ตัวนี้ง่าย ปั๊บ ถูกไหมเมื่อกี้ finish ถูกไหม ถูกไหมโอเคตามนี้เลย yes ตอนนี้คือ format ของเราทิ้งหมดเลยนะทั้งรูปเลย
ที่เรา ลงไว้ใช่ไหมครับ
เธอรู้จัก partition ไหม
ก็คือที่เก็บข้อมูล
ถูกไหมเราเข้าใจการกำหนด partition ไหม
ยังผมยังไม่ get เท่าไหร่
นั่นไง เพราะฉะนั้นปัญหามันคือต้องควรจะต้องซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่ง เขาจะพื้นฐาน
ครับ
คือบางอย่างมันไม่ง่ายหรอกแต่เรามองว่ามันง่ายว่ามันข้ามไปแต่ว่าจริงๆถ้าเราเข้าใจลึกทุกอย่างจะกลายเป็นง่ายหมด ไม่เราก็ทำเครื่องนี้ไว้เลยไว้ใช้เลย
ครับให้ผมเล่น
แต่นะปัญหาอีกอันหนึ่ง เครื่องนี้ไม่มี Printer Port นะ
อืม
ไม่มี Printer Port เนี่ย LinuxCNC ต้องการ Printer Port นะ
ถ้าจะ
Control ไม่ได้แต่ซิมได้
control เครื่อง อ๋อครับผม
แล้วก็ใช้โปรแกรม Linux ได้ แต่ถามว่าโอเค Linux เนี่ยไม่ใช่ออกทาง Printer Port อย่างเดียวเราสามารถออกทางArduino USB ก็ได้ออกทางอินเทอร์เน็ตก็ได้
อินเทอร์เน็ตก็ได้
ใช่ได้หมดแต่ว่าคุณต้องมีอุปกรณ์เพิ่ม
ต้องหาอะไรมาเพิ่มอีก
ใช่เพราะฉะนั้นโอเคอันนี้คือจริงๆอ่ะ basic มันได้ใช่ไหมแต่ advanced คือขั้นสูงเนี่ยต้องเรียนรู้เยอะ
ครับผม ถ้าจะให้ดีก็คือมี printer port ใช่ไหมครับ
แต่ว่าอ่ะ ควรต้องมี printer port นะกล้องคอมที่มี printer port นี่คือ basic สุดๆแล้วเดี๋ยว
ครับผม
จะสอนวิธีการติดตั้ง
ได้ครับ
เอาตรงนี้ก่อน เพราะ run ไปก็ error ถ้าเกิดว่าใช้งานแต่ว่าติดตั้งได้แหละแต่ว่าแค่ run แล้ว error เท่านั้น
ครับผม
เครื่องมือถ้า มันมีระบบระเบียบนะเวลาทำงานก็หยิบมาทำเนี่ยถูกไหมอันนี้อาชีพเราเป็นแบบนี้
มันก็รอให้มันเขียน ลง
ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งก็เหมือนติดตั้ง Windows นั่นแหละ
ใช้เวลานิดนึง
จริงๆอ่ะเราจะติดตั้ง Arduino ติดตั้งอะไรบนนี้ ติดตั้งไอ้ Thonny ติดตั้งโปรแกรมเขียน Python บนนี้หมดเลย คือตอนนี้เราติดตั้งเพื่อเรียนรู้ Linux ไง
ครับ
เพราะว่าคนที่จะใช้ LinuxCNC ได้ต้องเรียนรู้ Linux ก่อน
เข้าใจระบบปฏิบัติการก่อน
ถูกก็เหมือนกับ Windows ถูกไหมเทน command line บน Windows เทนเข้าใจป่ะ
ยังนะครับ
พอก็นั่นไง เหมือนกันบน Linux หนักกว่าเดิมอีก ก็รู้จัก command line ของ Linux
ไม่ได้ใช้
เพราะฉะนั้นมันต้องแยกเรียนสองส่วนคือวิธีการใช้ LinuxCNC ถ้าเทนต้องการเปิดเครื่องบูตเข้ามาใช้ได้เลยก็โอเค แต่จะแก้ปัญหาไม่เป็น
ครับ
จะพัฒนาไม่ได้
ครับ
โอเค proxy อ่ะผ่านไปเห็นนะ เนี่ยต้องรู้กับมันอีกว่า proxy คืออะไร เห็นนะคือต้องเป็นเด็กไอทีอ่ะ อย่างน้อยสุดคือต้องทำรู้หน่อย นี่คือเหตุผลว่าทำไมก็ถึงไม่ใช้ มันยุ่ง ซึ่งสมัยก่อนยุ่งกว่านี้อีก
ครับ
อันนี้ยังง่ายมากแล้วเนี่ย
อันนี้ดีขึ้นมา
แต่ว่าถามว่าข้อดีกับ Windows ไง ไม่ต้องมานั่งมันแห้งมันค้างอะไรเนี่ยทำงานแบบเรียลไทม์ คือการ jog แล้วหน่วงไม่มี
หมดปัญหาเรื่องพวกนี้เลย
เรื่องก็เรา real time OS
อ๋อครับ
ระบบปฏิบัติการแบบเรียลไทม์ทำอะไรได้อย่างนั้นเลย
อ๋อจะไม่เหมือนในที่เราเล่นเมื่อวานเนี่ยที่แฮนด์วิวเราที่ช้าๆนะครับ
handwheel กดแล้วก็ หน่วงอืดอืดกับ Mac 3อ่ะ ถูกไหม
อ๋อ
ทีนี้ปัญหาพวก Compact Design พวกอะไรถึงเหมือนกับ NC Studio ที่มันขายเป็นแพ็คเป็นหลายๆยี่ห้อถูกไหม ที่ชุดสำเร็จไงมันก็ได้แต่ว่ามันพัฒนาไม่ได้
ครับ
แต่ LinuxCNC เราสามารถทำอะไรได้เยอะไง
ที่มันเหมาะสมกับงานเราตรงๆเลยใช่ไหมครับ
สำหรับ controller ตรงๆน่าเหมาะสมที่สุด นี่ก็ไม่รู้จะติดตั้งผ่านหรือเปล่าก็ต้องลองก่อน แต่มันควรจะผ่านอ่ะโอเคนะ install yes เนี่ย ก็คือเมื่อกี้อะไร
ตัวด้านบน
ตัว start โอเคปั๊บถูกไหม ตัวนี้ถูกไหมล่ะ
ครับผม
เห็น bootloader ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเมื่อกี้ติดตั้ง OS นะแต่ว่า bootloader คือตัว boot อ่ะอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งก็ได้เพราะถ้าเกิดแทนติดตั้งคนละที่กันถ้าไม่มีตัวบูตไม่ทำงานนะ เห็นไหมอันนี้ install the grub bootloader คืออะไรไม่รู้ เพราะจริงๆคนที่เล่น Linux เนี่ยต้องอ่านเยอะพอสมควร
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ
อ้าวก็นี่ไงกำลังแนะนำไงว่า ถ้าเราคิดว่าเราจะเก่งเนี่ยถูกไหมก็ต้องอ่านหนังสืออ่ะ
ครับ
ใช่ไหมต้องเรียนรู้เยอะๆโอเคมันบอก finish ก็ต้องลองดูว่ามันบูตไหมถูกไหม อันนี้ถอดแฟลชไดรฟ์ข้างหลังออกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง16 นาทีก็ไม่ได้ช้าหรอก
ถือว่าไม่ช้าครับ แต่ช้ากับพวกที่ โปรแกรมต่าง
ไม่ Linux ก่อนน่าจะเร็วกว่า Windows ซะด้วยซ้ำเพราะมันใช้ทรัพยากรน้อยเยอะน้อยมาก บางทีการติดตั้งบางครั้งติดตั้งไม่สำเร็จก็เหมือนก็ต้องพยายามนะ บางทีก็ลงหลายรอบเหมือนกัน โอเคอ่ะ shutdown แล้วอ่ะดึงออกเลย โอเค ตอนนี้นะมันก็จะบูตเข้าตัว Linux ละ โอเค ใช่ไหมปั๊บ มี Linux อะไร Linux ชื่อ LinuxCNC 1ว่ะ
ๆครับ LinuxCNC เนี่ย
จำไว้ด้วย password อะ โหลดข้างล่าง
Username
ก็ LinuxCNC 1ถูกไหม
ครับ
password 1234 ขวาบนเนี่ยก็คือพวก network แล้วแต่เมนูพวกเนี้ยแล้วแต่จะตั้ง
ย้ายได้ใช่ไหม
network ไหนวะ connect Wi-Fi ถูกไหม ก็ connect ได้สิ require encrypt missing key อ๋อ
พิมพ์ก่อน
เดี๋ยวนะ ใช่ป่ะโอเค โอเค นะ Wi-Fi มาแล้วเห็นไหม โอเคนะ IP address คือ 192.168.1.51 ของเครื่องนี้ปั๊บ ดูนะอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะเห็นไหม Firefox นะไม่มี Google นะ
ไม่มี Google Home
ไม่มี Google โน่นนี่นั่นนั้นโอเค ปัญหามันคือ ถ้าเราใช้ LinuxCNC เนี่ยนะ ลองสร้าง CNC controller ขึ้นมาในตัวมันยังไม่มีนะ
ครับอันนี้คือทั้งหมดนี้คือ
นี่ นี่คือ OS ระบบปฏิบัติการ
OS ระบบ
Linux
โอเคครับ
ซึ่งต้องรู้จักเนี่ยสมมติโอเคเนี่ยโอเค เฮ้ย ไม่ใช่ Terminal โอเค sudo apt update 1 2 3 4ปั๊บ เห็นไหมนี่กรณีที่อัปเดต เราจะต้องอัปเดตเองอะไรเงี้ยใช่ไหมโอเคเราต้องเพราะ เราต้องรู้จักพวก
Command line
command line แล้วนะ
Clear
อันเนี้ยคือส่วนที่ต้องเรียนรู้เรื่อง Linux นะ การใช้โปรแกรมตัวเนี้ยเพราะส่วนใหญ่เราจะใช้ command line อ่ะโอเคเราไม่สนใจเราไปที่ CNC ก่อน ถ้าเราโอเคเราอยากจะทำ CNC มาตัวหนึ่งถูกไหมตัว control
ตัว control CNC ใช่ไหมครับ
ใช่ นะเอา step config wizard เลย auto ดูนะ โอเคปั๊บ มันบอกว่า
Config
เครื่องนี้ก็ช้าไปแล้วเว้ย โอเค ใช่ไหม โอ้ช้าได้ใจเลยว่าเครื่องนี้
ช้าจริงครับเครื่องนี้
ใช่เปลี่ยนแล้วไม่ใช่แค่ Linux แล้วสงสัยต้องเปลี่ยน SD card ไอ้ SSD แล้ว โอเคสตาร์ทปั๊บ จริงๆมันต้องมี printer port นะเนี่ยนี่แค่สาธิตวิธีการ config
ครับผม
ไม่ใช่ ช้าจนค้างโอเคนะ create new configuration นะคือสร้าง ตัวใหม่เลยนะ โอเคปั๊บ โหแต่ละติ๊กไว้ มันช่าง ใน simulate ยังเร็วกว่านี้ มันช้าเกิน
แบบซิมเฉยๆใช่ไหมครับ
ไม่พี่จะลอง แบบไม่ซิมนี่แหละแต่ว่าเอาให้ดูแล้วกัน
อ๋อวิธีการสร้าง
วิธีการสร้าง machine
ต้องรอสักครู่
ปิดแล้วไฟมา เอานะโอเค โอเคมันก็เดินไป forward ปั๊บ next ไปเรื่อยๆ forward ก็เหมือนกันว่า next กันแหละ
ครับ
แต่มันก็ไม่ลง
กดแล้วครับแต่ไม่ไปยังไม่ไปเฉย
เครื่องเก่าพี่ยังเร็วกว่านี้เลย
สเปคมัน ค้าง
โอเคนะ forward เห็นไหม on screen พร้อม back กลับที่เดิมก็ได้ โอเคเดี๋ยวก็เลือก เราจะสร้างกี่ตัวก็ได้ลองดู แต่มันช้าเกินนะเนี่ย
ไดดีนก็ทำใหม่หมดแล้วนะครับหรือพี่ตอนที่พี่ลง Windows อะลงไดเดียว
มีอยู่ได้เดียวไง
อ๋อถ้ามีไดเดียวก็น่าจะลบหมดแล้วแหละ
เนี่ย ไม่ทำไมมันช้าขนาดนี้วะ เอางี้เดี๋ยวไปเอาเครื่องนี้มาเอาเครื่องบนเดี๋ยวเอานี่คือแค่ติดตั้ง Linux ก่อนถูกไหม
ครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปอีกคลิปหนึ่ง โอเค มาเอา <laughs>
พี่อย่าคลิกอะไรที่มันแบบไม่จำเป็น
โอ้ใช้งานไม่ไหวไหม ชัดดาวเลยนะ โอเค เอา
เอาเข้าข้างบนให้เอา
เอา